สวัสดีครับทุกคน สุนัขเป็นที่นิยมในประเทศไทยมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่หลายคนอาจจะไม่คิดมาก่อนว่า สุนัขบางสายพันธุ์ที่เรานั้นเห็นว่าน่ารักนั้น แท้จริงแล้วเป็นสุนัขที่ซ่า เปรี้ยว และก็ดุมากเลยครับ วันนี้เราเลยจะพาพบกับ 5 สายพันธุ์สุนัขที่ไม่คิดว่าจะซ่าเลยครับ จะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. มากับเจ้าเดิมเลยครับ เจ้าปอมเมอเรเนียน ด้วยขนาดและก็ความน่ารักของเจ้าปอม ที่ทำให้เจ้าของสุนัขหลายคนเลี้ยงปอมเมอเรเนียนแบบเลี้ยงตุ๊กตาครับ พาไปไหนมาไหนด้วยตลอด แทบจะเลี้ยงเป็นสุนัขแบบเดียวกับคนเลยก็ว่าได้ ทำให้สุนัขรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นคนครับ ไม่ยอมใช้จมูกในการดมกลิ่นหรือว่าเข้าสังคมกับหมาตัวอื่น ใช้การพูดเป็นการเห่า ปากปลอจนเคยตัว ซึ่งนำไปสู่พฤติกรรมก้าวร้าวมากมายครับ 2. ชิวาวา ชิวาวาเป็นสุนัขสายพันธุ์เล็กอีกพันธุ์หนึ่งครับ ที่งี่เง่ามากๆ ชิวาวาเป็นสายพันธุ์ที่ขี้กลัว ทำให้สุนัขสายพันธุ์นี้วิตกจริต แล้วก็เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความดุเพื่อปกป้องตัวเอง หวงอาณาเขต กัดคนในบางครั้ง หรือว่ากัดสุนัขด้วยกันครับ โดยเฉพาะใครที่เลี้ยงชิวาวากับสุนัขพันธุ์ใหญ่ มักจะเจอปัญหาสุนัขกัดกัน ซึ่งส่วนใหญ่เจ้าของสุนัขหลายๆคน มักมองว่าสุนัขพันธุ์ใหญ่เป็นตัวที่ผิด ทั้งที่จริงๆแล้วชิวาวานั้นอาจจะงี่เง่าก่อน จะสังเกตว่าสุนัขสายพันธุ์เล็กจะมีความงี่เง่าสูงกว่าสุนัขสายพันธุ์ใหญ่ครับ 3. ชิบะ อินุ ชิบะเป็นสุนัขที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาสายพันธุ์ดั้งเดิมของญี่ปุ่น ชิบะได้รับความนิยมมากๆในช่วงหนึ่งในไทย หลายคนบอกว่าชิบะเป็นสุนัขที่น่ายิ้มใจดี แต่พอหลายๆคนนั้นลองมาเลี้ยงดูจริง ก็พบว่าชิบะนั้นเป็นสุนัขที่งี่เง่ามากๆครับ โดยเฉพาะกับสุนัขด้วยกันเอง ในบางครั้งที่เจ้าของนั้นไม่เข้าใจ ก็อาจจะเผลอทำให้สุนัขไม่พอใจไปด้วยครับ จนอาจจะทำให้เขานั้นตกใจ และก็พยายามปกป้องตัวเองด้วยการกัดเจ้าของก็มีครับ แต่สุนัขที่เจ้าของนั้นฝึกมาเป็นอย่างดี ก็ไม่ควรจะกัดเจ้าของครับ 4. เวลช์ คอร์กี้ เวลช์ คอร์กี้ เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดของสุนัขเวลช์ครับ เป็นสุนัขที่มีสัญชาตญาณของสุนัขทำงาน แต่เดิมถูกเลี้ยงไว้เป็นสุนัขควบคุมฝูงวัว และเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ยอดนิยมที่มีขนาดกลาง น่ารัก แต่เวลาที่คอร์กี้กัดก็จะกัดจริงๆครับ เวลาคอร์กี้หวงอาหารขึ้นมา เคยเจอถึงขั้นว่าเจ้าของต้องใส่ถุงมือ ใส่ถุงเท้าบูท ต้องมีอะไรมากั้นเพื่อป้องกันไม่ให้สุนัขกัดเลยทีเดียวครับ 5. อเมริกันบูลลี่ อีกหนึ่งสายพันธุ์ตระกูลพิทบูลที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานครับ และกำลังเป็นที่นิยมในสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมาก สุนัขสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่เจอบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นไซส์ปกติ หรือว่าบูลลี่ไซส์เล็กครับ ถึงแม้ว่าตอนเล็กสุนัขพันธุ์นี้อาจจะไม่ดุ แต่บูลลี่ก็ยังมีนิสัยของพิทบูลอยู่บ้างครับ การเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้ให้ไม่ดุเลยก็สามารถทำได้ แต่ต้องเลี้ยงอย่างระมัดระวัง และก็ศึกษาข้อมูลอย่างมากในการเลี้ยงบูลลี่ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ 5 สายพันธุ์สุนัขยอดซ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ ก็ขอคนละ1ไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์กันคนละ1คอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ